โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH เช่นเคยนะครับผมในเกม Zone4 Thailand ครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นเซตลิงนะครับเซต Monkey King นะครับผมเป็นเซตของอาจารย์ผมนั่นเองนะครับผมอาจารย์ทำไมผมถึงเรียกว่าอาจารย์ครับเพราะว่าเขาเป็นคนสอนผมเล่น Valorant ครับ <laughs> ซึ่งแต่เขาให้รหัสผมมานะบอกให้เล่นรหัสเขาแหละแต่ ผมเล่นกังฟูไม่เป็นครับเพราะว่าสายที่เขาใช้เนี่ยเป็นกังฟูนะครับทุกคนซึ่งผมก็เลย <laughs> โยกย้ายเซตมาที่ ID ผมละกันนะครับเล่น ID ผมนะครับแล้วก็ เขาฝากขายด้วยนะครับเซตนี้อยู่ที่750 บาทนะครับเซตลิงนะครับใครที่ไหวเท่าไหร่ก็แปะราคามาที่ผมได้เลยนะครับแล้วก็ติดต่อมาที่ inbox ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ Facebook ส่วนตัวของผมนะจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม ใครไหวเท่าไหร่ลองแปะราคามาก่อนนะครับแต่ ตั้งขายไปก่อน750ตอนนี้เขาบอกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันนะครับผมว่าจะอีแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเป็นลงดันแดงนะเขาบอกว่าลงดันแดงได้ S ทุกรอบนะแต่ ของเขาเนี่ยจะใส่เป็นรอยัล6ส่วนนะครับแล้วก็3ส่วน นักขุดนะครับ3ส่วนหลังนักขุด6ส่วนหน้ารอยัลนะครับแต่ของผมเป็น6ส่วนหน้านักขุด3ส่วนหลังฮาโลวีนนะครับผมเดี๋ยวมาดูที่ Hit Attack นะครับผม 5,720 นะครับโอ้โหถือว่าโคตรแรงเลยนะตีแบบโคตรแรงอะ่ะ แล้วก็ Special นะครับ 5,300 นะอันนี้ก็ E แรงเหมือนกันครับแล้วก็เลือด HP นี่น้อยมาก 15,000 ครับเลือดน้อยมากนะครับ SP E ได้3ครั้งนะ 9,600 นะครับแล้วก็ Critical 55.5 นะครับเฮ้ย 55.6 นะครับ Critical Damage 154.9 ครับผมเกือบ 155 เลยนะก็ยัดลูกแก้วก็จะมีบวก16ขาวเนาะ แล้วก็บวก15เหลืองบวก15เหลืองบวก16ขาวบวก15เหลืองประมาณนี้บวก15เหลืองกับบวก16ขาวประมาณนี้เนาะแล้วก็นักขุดก็จะเป็นของผมนะที่ผมเคยรีวิวไปแหละแล้วก็3ส่วนหลังนะส่วนโล่นี่ขายไปแล้วนะว่าจะทำคลิปรีวิวแต่ไม่เป็นไรช่องผมเคยรีวิวโล่ไปแล้วนะเป็นโล่ไทยนะ แล้วก็โล่ฝรั่งเศสที่มีก็ไม่ได้รีวิวไม่ทุยลิ้นพัน <laughs> ก็ไม่ได้รีวิวก็ขายไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ กลับไปดูคลิปโล่ไทยก็ได้นะในช่องผมนะผมก็เคยทำไปอยู่นะครับแล้วก็ skill ยังเหมือนเดิมครับเช่นเคยครับ แล้วก็กำลังจะโละแล้วด้วยนะเพราะว่าจะเลิกเล่นแล้วนะครับก็เซตลิงพี่เขาฝากมาขายนะครับอยู่ที่ราคาอยู่ที่750 บาทนะครับใครที่สนใจเซตลิง Ultimate เนี่ยก็ inbox มาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถลงดันแดงเนี่ยได้ภายในกี่นาทีนะครับซึ่งผมไม่ชอบไอตอนที่มัน E เสร็จแล้วมันเก็บกระบองอ่ะทุกคนดูนะมัน E ช้ามากตอนเก็บกระบองอ่ะ ปึ๊บมันจะมีเห็นไหมเราจะไม่สามารถเดินได้เลยนะ ต้องรอมันเก็บกระบองให้เสร็จอะนะครับ มันถึงจะ เดินได้อะ โหแล้ว E พร้อมกันอีกโอ้ไอเวน มาดิ มาดิเอ้าทำไมไม่ E อะ What the fuck โอ้ดูมัน E พร้อมกันเลย <laughs> ทุกตัวเลย โกหกกูปะเนี่ยทำไมมันโอ้โหด่านแรกยังช้าขนาดนี้เลย เอาอะไรไปผ่านด่านวะน่ะ ตุ้ม โอ้โหด่านแรกยังช้าขนาดนี้เลยเนี่ยมันช้าเพราะเก็บกระบองมันนี่แหละนะครับไม่ใช่อะไรหรอก ช้าเพราะเก็บกระบองล้วนๆครับกว่าจะเก็บกระบองแล้วก็เดินได้ครับ ไม่รู้ว่าจะได้ S หรือเปล่านะแต่ มันบอกผมว่าได้ S ทุกรอบนะครับ เนี่ยกว่าจะเก็บกระบองเสร็จเห็นไหม คือ เราโดนฆ่าแล้วอ่ะกว่าจะเก็บกระบองเสร็จอ่ะ เห็นไหมโดนฟันแล้วลุกขึ้นมาก็โดนฟันแล้ว กว่าจะเก็บกระบองเสร็จนะครับ โอ้โหถามจริง โอ้โห กว่าจะเก็บกระบองเสร็จครับ โดนฟันล่วงไปก่อนครับ โดนฟันไปหนึ่งครับล่วงไปหนึ่งครับไอ้นี่ก็ใช้เก่งเนาะ นี่ก็ใช้เก่งเนาะ เวน โอ้โห1 นาทีแล้วทุกคน ถามจริง โอ้โห มันช้าเพราะเก็บกระบองครับนี่แหละผมถึงไม่อยากซื้อเซตลิงมาเล่นนะครับนี่ครับเป็นเพราะแบบนี้เลยครับ คือมันช้าครับ ช้ามาก เป็น E ที่แบบขัดใจผมมากๆเลยอะจริงๆเป็น E ที่แบบโคตรขัดใจเลยอะ E ช้าครับ E ช้าโคตรๆครับทุกคน กว่าจะเดินได้เนี่ย E เสร็จเนี่ยต้องเก็บกระบองอีกนะ หวงเหมือนหวงอ่ะเหมือนหวงกระบองอ่ะนะครับ เหมือนหวงกระบองอ่ะกลัวใครขโมยยังไงไม่รู้นะครับเห็นไหมกว่าจะ เก็บเสร็จกว่าจะเดินได้ไอ้เวน กูนี่แทบแย่ เสียเวลาไปตั้งเท่าไหร่ นี่แต่ตีแรงมากทุกคนแต่ตีแรงจริงตีแรงจริงครับ ตีแรงจริงครับ แต่มึงช่วยเก็บกระบองให้กูเร็วๆหน่อยเพื่อน นะเห็นไหม เก็บกระบองโคตรช้าเลย โอ้โห เก็บกระบองช้าไปนะบางทีนะ ช่วยเก็บให้มันเร็วๆหน่อยเอาแหลกซะงั้นแหลกซะงั้นเคจบ2 นาทีครึ่งครับกว่าจะจบ ถึง stage ที่ไหร่วะ5ยังเนี่ยโอ้โหเพิ่งถึงที่5ครับอันนี้คือ stage สุดท้ายก่อนไปเจอบอสนะ ดีนะไม่โดนระเบิด เอ้ย ยังลุกขึ้นมาได้เหรอตัวนี้โอ้โห โอ้โหถามจริง โอ้โหไม่ตายครับ ตีเอาต้องตีเอาครับผมเพราะว่าผม 5,700 เลยนะตี 5,700 เลย โอ้โหสเปรย์แค่ 5,300 นะครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วก็ critical เนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับ critical แค่55เองนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ ID ผมเนี่ย critical ต้อง70เลยนะ ขนาดทำเซตโล่ยังไม่เสร็จนะ critical ยัง70เลยอะ ต้องตีเอาครับผมเพราะว่าเราตีแรงครับตีค่อนข้างแรงครับ ไม่ใช่ค่อนข้างนี่แบบโคตรแรงเลยนะ คือตีแรงมากครับผม เสียดายโล่ครับ ขายละ600 650 บาทอ่ะไม่คิดว่าจะออกง่ายนะ <laughs> คิดว่าจะแบบจะเป็นวันน่ะ เพราะว่า ผมลงปุ๊บแบบขายออกปั๊บเลยนะเพราะว่าผมลงขายปุ๊บว่าจะมาทำคลิปทีหลัง คือขายปุ๊บออกปั๊บเลยครับ คือออกไวมากครับ เซตโล่ไม่ใช่เซตโล่ดิโล่ผม คือทำเซตโล่มาเกือบจะครบแล้วแต่ไม่ได้รีวิวเลย โอ้โหตายยากใจเย็นเวน ขอทีนึง ขอทีนึงขอทีนึง โอ้ลงดีทีเดียวตายครับ เมื่อกี้ เอ้ยให้กูลุกหน่อยสิ ตุ้มระเบิดว่าแล้วกว่าจะเดิน หมดยัง แหลกด้วยไม่น่าจะได้เอสแล้วมั้งแหลกขนาดเนี้ย ไม่น่าจะได้เอสแล้วมั้งแหลกขนาดเนี้ยนะครับ แต่ตีแป๊บเดียวน่าจะตายแล้วเพราะว่าตีแรงครับ โอเคตายครับ ได้เฉยเกือบไม่ได้ครับปาไปเกือบ5 นาทีเลย ถ้าไม่แหลกนี่น่าจะได้ประมาณสัก3 นาทีอยู่นะแล้วก็เนี่ยถ้ามันไม่แบบลีลาหวงกระบองมันนะ กว่าจะเก็บกระบองโอ้โหกว่าจะเก็บกระบองได้นะครับต้องใช้เวลานิดนึงนะครับใจจะขาดอ่ะลุ้นใจจะขาดอ่ะกว่าจะ E เสร็จแล้วเดินได้อ่ะกว่าจะเดินได้อ่ะ ต้องเก็บกระบองให้เรียบร้อยก่อนนะครับอันนี้ได้ไปต่อระดับ S ขอไม่เล่นแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าเปลืองมานาเปล่าๆครับอันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเซตลิงนะครับอาจจะเห็นผมบ่นบ่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบนะครับเพราะว่าทำไมผมถึงไม่ชอบ ทำไมผมถึงไม่ซื้อเซตนี้มาเล่นก็เพราะผมไม่ชอบมันแหละผมก็เลยซื้อให้พี่ผมมาเล่นแทนนะครับซื้อให้พี่แทนนะครับ ก็เลยแนะนำให้เขาซื้อเซตนี้มาเล่นลองมาเล่นดูว่ามันจะ แบบคาใจยังไงนะครับก็จะเก็บกระบองได้แบบลุ้นใจจะขาดอ่ะเห็นไหม คืออยากให้มันเก็บเร็วๆแล้วก็รีบเดินออกมาสักทีอ่ะ E เสร็จอ่ะนะครับ คือมัน E เสร็จแล้วมันเดินไม่ได้เลยมันต้องยืนเฉยๆแล้วก็เก็บกระบอง <laughs> นี่แหละที่ผมหัวร้อนนะครับไม่ใช่อะไรหรอก ไอเทคนิคนี่แหละนะครับ โอเคสำหรับเซตลิงเซตMonkey King นี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากได้นะครับ inbox มาที่ลิงก์ใต้เฟซ ลิงก์ใต้เฟซ <laughs> ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมราคาอยู่ที่750 บาทนะเป็นเจ้าของ ID ฝากผมมาขายนะครับแล้วก็ฝากผมมารีวิวนะครับผมซึ่ง ชื่อในเกมก็แบ็กการ์ดนะครับเผื่อใครเคยเจอในเกมนะครับผมก็ทักทายได้นะครับไม่ใช่ดิคนนี้แบ็กการ์ดนะครับไม่มีโปรไฟล์อะไรเลยโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวเซตอะไรนะผมก็ รอติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ